สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาท่องบทอาขยานนมัสการมาตาปิตุคุณนะครับ
ข้าขอนบ ชนกคุณ ชนะนีเป็นเขามูล ผู้กอบนกคุณบุญ พาลุงจัว เจริญวัย ฟูมฟัก ทนุถนอม บอกลำลา นิราไกล แสนยากเท่าไรไร บ่คิดยากลำบากกาย ตากทน ละพ้นทุกข์ ถนอมเลี้ยง ลือรู้วาย ปกป้อง ซึ่งอันตราย จนได้รอดเป็นกายา เปรียบนัก ชนกคุณ ชนะนีคือผู้ผา ใหญ่พื้นผาสุนทรา ก็บ่เทียบบ่เทียมทัน เหลือที่จะแทนทศ จะสนองคุณานัน แท้บูชาในอัน อุดมเลิศประเสริฐคุณ
ขอบคุณครับ